สวัสดีครับ รอบดึกสิมาถามปู่เด็ดๆนะครับมื้อนี้ครับผม ปู่สิมีที่เด็ดตัวไหนนะครับ มาฟังจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับ ภาคหนึ่งนะครับผมมาฟังกันให้จบสิมีภาคสองตอนจบแล้วครับเด้อนี่ก็คือภาคหนึ่งนะครับเด้อไปฟังกันครับ
สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ตา ปู่เด้อขออนุญาตปากคำเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณแห่งนี้ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่แต่ว่าปู่ตาก็นำพามาลูกหลานก็อยากมาเพื่ออยากตาก็เลยมาขอบอกปู่ตาสิมีมา
อืม
เออมันไอ้หนังมานั่ง
จ้ะ
แรงพันห้าว่าเขาว่า
จ้า
ไอ้หนังงานอีกหรอ
มัน
อ้า
มันมันดอกไง
วมาโดดข้าง
เหี้ยมันดอกไง
มาถือว่าโดดลึกเด็ดทาง
นี่เกตัน
เออเอาไว้ไอ้หนังมาลงค่ะโอ้ยใหญ่อีกแล้ว
<laughs>
วาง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 
เฮ้ยมันหนุ่ม
ฮอกหมดเลย
อืม
อ๋อฮอกหมดเลย
มันมีหก
โอ้มีหกคนแล้ว
หกเมิด
ฮอกหมดเลย
โอ้หกหมด
อันนี้พ่อคือมาทั้งหลังทางเอ๊ะทาง
จ้าปู
เจ็ดสั่นปู่
ว่าว่าเคยนั่งหมองนุ่มๆรักเธอนะเคยนั่งแต่เตียงหัวจักเตียงตะแคร่ไม้ไผ่วะไม้ไผ่ไม้ไผ่ว่างหนาว่าเคยนั่งตั้งถือละโอ้แต่ว่าเรามาไปตะลุต้อง
บ่รู้ดอกจ้าปู
มาถือว่าพี่น้ำ
บ่จ้า
ไอ้ว่าเข้าไถนามาหาน้ำมาถือว่าขวางบ้านขวางเมือง
อันน้ำทะเลปู
ได้เขาว่าน้ำเขาไว้
ปูลงไปเล่นลองเบิ่งไปจ้า
ไอ้เราว่าด้านด้านด้าน
คลื่นแห้งคลื่นแห้งคักปู่
เอา ไปตาด้านเดี๋ยวมันปากมันว่าว่าเอาว่าเอาขี้ด้านขี้ด้านนั่งเลยคือเดินท่าอยู่หัน
<laughs>
คือเดินท่า
บ่กล้าลงไปปู่
ไม่คือเดินท่าแต่ว่านั่งเป็นกระยานนะ
ปูเบิ่งไปห้องงามงามเลยจ้าปู
ว้าเขาป่านั่นนะเขาป่านั่นนะมั่งกันนะ
มีหอดอ่าง
ไม่อ้างไอ้หนังเอาไปทอดไข่หม
<laughs> อ่าง
เขาก็มองงานเขา
เปิดน้ำใส่กับนอนแช่ในหันมาจ้าปู
อ้าวให้เราไปทั่วที่เนาะทอดไข่มาคืองานใช้เขาว่าอ้างไอ้นังว่ะ อ้างทอดไข่เขาว่าทางไงป่านี่ หมอเขาเออหมอหนังหมอกระทะมานอน อันนี้ทอดข้นเนาะ ไม่ทอดทอดข้นกับนั่งหมอนั่งนั่ง พอว่าอยู่ชั้นเกิดว่ามันอีนั่ง ว่าเคยเห็น
หมอทอดคน
ห้องขังกับไม่
ของค่ะ
ขังวางอาบน้ำ
โอ้
โอ้อันเลื่อนประตูได้ใส่
ว่าว่าใจขาด
มองครั้ง
อาบน้ำมันไปบ่ฟงปู่
ว้ายถ้าอีนั่งเราไปขังแต่ของเราออกไรว่าน้องบาทเขา จังไรแต่ว่าเช็ดจังไงว่านี่ไปควรคืนนี่
คนคือน้ำ
โอ้น้ำ
เอาว่าถือว่าใหม่ติด
ฮอน
น้ำอุ่นจ้ะ
เพราะว่า
น้ำอุ่น
ปู่
ครับ
คนคือ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับเนาะ
เอาคนอีนังไปขังแต่ของไว้เขา
ที่เสี่ยเอกจะพาแม่ครูมาเที่ยวกับน้องนะครับผม
ถือว่าตาย อาจจะชอบว่าแต่ให้จังที่เบิ้ง
การ พักผ่อนไปนำกันนะครับพาแม่ครูมาพักผ่อน
เบิ้งว่าได้ ดูไม่ได้ ว่าขัง
ครับพาเจวันมาผ่อนคลายเพื่อสิได้เลขเด็ดๆนะครับเนาะ
ขังแต่ของไว้เพราะว่าออกไรว่าเราออกว่าไรถึงเออพ่อ
อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
พ่อกับอ้วยหลัง
แล้วเลขก็อย่าลืมนะครับเด้อศูนย์ห้ากับศูนย์เก้านะครับผม
ออกได้ดูเฉยไหม
ครับผมฟังไปนำกันเด้อ
โอ้ว่าได้แต่เขาว่าอาบน้ำ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
อาบน้ำไปแล้วคืออยู่ในห้องขัง
ครับฟังไปนำกัน มาฟังกันให้จบเด้อพี่น้อง เอฟ ซีครับผม
แปลกเนาะ
จ้ะ
เอาสิได้รวยไปนำกันนะครับเด้อ
อ๋อมีหลายคือหลายอย่าง
ครับผมศูนย์เก้าศูนย์ห้าเจ็ดเก้า
เขาว่าโลกสมัยใหม่พ่อว่าทางอ๋อสมัยใหม่พ่อว่าเอาน้ำหรอก
หนึ่งเก้าครับผมครับ
เดี๋ยวในอ่างน้ำว่าทางว่าไปแช่ไว้ให้จังไรเพราะว่ามันหมองทอดไข่มาขึ้นในแค่เราอ่ะ เป็นตั้งทางเนาะอีน่า
จ้ะ
อีน่ากองกอยอีน่ากองกอยวันวันนี้พอว่า พอออกไปเดินข้างนอกร่มแห้งแห้ง ไม่คืนหลายหลาย
จ้ะ
พัดเขามา เออบรรยากาศดีนะ
จ้ะ
แต่บรรยากาศดีนะ ไม่ใช่ธรรมดา บรรยากาศดีมากเลย เอ้ยมาพักผ่อนเดินอารมณ์พอกะให้ว่าได้เขานั้นเมื่อยขาเมื่อยแข้งว่าทางนั่งไรก็ได้ว่าทาง เอาพ่ออนุญาต
จ้ะ
แต่ยังมีสปอนเซอร์ผู้นี้
อืมสปอนเซอร์
เขาเออสปอนเซอร์
จ้ะ
สปอนเซอร์ ใจใหญ่ใจสปอนว่าทาง
อืม
ว่าสปอนจังไรพ่อไปคิดนี่นะ มันไม่รู้มันไม่มันไม่ ค่าเครื่องบินแล้วพ่อจัดให้ พ่อจัดให้ค่าเครื่องบิน เดี๋ยวพาพ่อไปหน่อยแล้วท่านพ่อไป พ่อไม่เคยเห็นเขาว่ามีแม่น้ำใหญ่ๆ เขาว่าเคยเห็นแล้วไปจากที่ที่นั่งรักอยู่อังกฤษนะ มาด่วนมาด่วน ว่าพ่อว่าไหนขึ้นหาที่พ่อว่าท่าน ฮัลโหล เดี๋ยวไหนนะว่าท่านว่า ลงก้นพ่อแล้วนะ แต่พ่อจะมีรางวัลให้ พ่อจะให้รางวัลใหญ่เลยเออใหญ่แค่ใหญ่เนาะไปนะเถอะว่าอะไร เอาโครงการโครงรักขึ้นหัวใจมา มามามา แล้ววานนี้อีร่างหลาเพราะไรพักความรักคือว่าค่ะ หันพ่อว่าบังคับว่าเขาว่าน่ารัก ต้องได้บังคับรัก เมื่อไปว่าพ่อขี่ข้าที่รถมาค่ะ ขี่ข้าที่จังไรว่าไงขับนางคือคือพ่อ พ่อจะพาไปเองจะพาไปเองเพราะว่า แต่ว่ามีอีนั่งหลาอีนั่งหลาพ่ออันนั้นเขาเรียกว่าหาหวายพอเลย อีนั่งหลาพายกระเป๋านั่งหนา เอ้าโทรมาเรื่อยว่าทานว่าอีนั่งกองกอโทรมาเรื่อยแล้วพ่อ เอาเอาอีนั่งหลาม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 าพ่อว่า ว่าหนังมาหนัง ว่าหน่อยแล้วพ่อจะมีรางวัลให้พ่อก็ว่าจังสินะพ่อเขาว่าไม่รางวัลตายแท้ได้หรือไม่ตายลูกไม่ตาย มีรางวัลใช้ไหมน้อง รางวัลคือไหน ทำไมพ่อถึงมาไกลรู้จักไหมว่าพ่อจะให้ลูกทำอะไร รู้ตัวหรือเปล่า จะได้รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่จะต้องช่วยพ่อช่างนะ เห็นตัวอย่างหรือเปล่า พ่อพระอีนั่งหลังว่ามึงน่ะ มึงทักว่าแดงนรก ดูแรงนรกแรงถวัน ว่าข้าระวะ มาคารวะสถานที่แล้วเรามาคารวะขออนุญาตขออนุญาตบาทข้างผิดทาง ถวันนรกแดนนรกแดนถวัน ให้ลูกหลานเกิดมาในลูกเด็กกราบได้ไหวแล้วลูกเรา
ครับ
ด้วยบุญบารมีอีว่างหว่าสูงนะลูกเราถือได้ทอยที่ ถ้ามีโชค จะได้ช่วยทุกคน ไปงั้นทุกวันถือได้ช่วยทุกคน ลูกหลานพอมันหลายคนได้ ท่านว่าหายกับว่าได้ เริ่มอยากทางความดีแล้วพอเออเห็นถวันนรกว่าเป็นแต่ย่างแท้ เขาเอาเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยว่าไข่ออกอ้อไหลออก ตายไว้เป็นแต่อีกทรมาน แล้ววันนี้ไปจังไหนหูจักว่า แห้งชกเล็กชกกาก ดาพอขาแม่ ตีพ่อตีแม่ อ๋อไปไปย่างแล้วลูกว่า กูละข้อน ข้อนปอนไงไงทุกหัววะ ว่ามันธรรมดาแล้วลูกว่า พวกพิษทิ้งพิษทั้งเฮ็ดให้ลูกให้ร้านเบิ่งผู้เกิดมาในรุ่นอาจถือว่าเงินจักหวานโอยคุณโทษเพราะว่าสมัยนี้สมัยใหม่รู้จักไหมรู้สมัยใหม่เออเอ้ยว่านั่นหรอกว่าทางมาสมัยเก่าว่าพัฒนาว่าทางมาไม่สนใจอย่างพูดนะลูกบาปบุญมีจริงสวรรค์นรกมีจริงเพราะฉะนั้นพอได้ดูลูกดึงร้านว่าอยากให้ลูกร้านเก็บปวดค่อนข้างทรมานแต่ว่าลูกเราไม่คือดังไฟลุกลุกบึ้ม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 จากลงจากลงตายแต่ร่างจิตยังเหลืออยู่จิตทรมานเจ็บปวดแล้วลูกเราผู้ดาพอขามีผู้ดาไม่ขามีเป็นไปทำเขาไม่ผีผีไม่มียากตัวในในถุงถุงปากทอหูแข็งเก่งนักแต่ว่าอินทอใครออกป่องนะลูกเราทรมานทรมานเพราะฉะนั้นเวลาเรามีทั้งค้างกายใจและวาจาลูกแล้วลูกเราพ่ออยากให้ลูกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรู้จักทำบุญรู้จักกินรู้จักทานแล้วลูกเราถือเป็นบุญบารมีของลูกต่อไปที่ได้ถือทานปรารถนาแล้วลูกเรารู้จักว่าที่ได้ทอทางพุทธศาสนาทอยบูรณะให้ลูกหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่นได้กราบคารวะได้ทักการะบูชาให้หูจักติดติดเท่าเลยลูกให้หูจักติดชอบตัวดีแล้วลูกเด้อผู้ใดเฮ็ดเอาผู้นั้นอะไรลูกผู้บ่เฮ็ดว่ากาลูกที่ใจแล้วลูกเด้อเฮ็ดจังไรพอกับหูจักลูกให้อธิษฐานจิตหาพ่อนะลูกนะอืมอยู่ใกล้อยู่ใกล้ก็ลูกหลานปู่ชีปะขาวและปู่ตาถามว่าพ่อหักลูกหักหลานท่านพ่อว่าหักลูกหักหลานพ่อว่าไว้มาสอนลูกหลานให้ปากเปียกปากเงียบอยู่จังสี่แล้วลูกเราอืมพ่อเมื่อคือแม่เหนื่อยกับน้องลูกหลานที่ตกมาบกมกใหม่เพราะเรามากนะลูกเนาะเออมาขอเพิ่มภาพบารมีองค์ปู่ที่ผาขาวองค์ปู่ตาพ่อก็ได้ออกมาเมามาว่าได้สอนลูกสอนหลานเทละคำสองคำพ่อเป็นคติเตือนใจแล้วลูกเราถามรักมือมีวันหนึ่งเอออ้าพ่อให้ร่างบ้านอีนั่งหลักอืมได้ช่วยให้คอยฐานทางพุทธศาสนาเราลูกเนาะอืมอ้าวลูกหลานไทยเน่าได้มีหวังเพื่อพระอาศัยได้มีหวังพักพิงให้ร่างท่องพออืมกายหยาบเนื้อหยาบติดเราเหมือนว่าเกี่ยวกับกายหยาบแล้วลูกเราที่พอได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอีนั่งหว่าอยู่สถานที่แห่งนี้เอ้า พ่อกว่าอนุญาตลูก ในเมืองลูกร้าน อีนั่งหว่าอยู่ต่างๆประเทศฮัลโหล how are you Hello
I am fine ปู I am fine.
I am fine สวัสดีเหรอ
สบายดี
สบายดีหรือขอบคุณอีพ่อตานะฮัลโหล